อ่า
ถึงบ่
ถึง เห็นแล้วอ่ะอวยพรให้ซอลุงชัยบอก
ประตูสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
เว้าได้เลย
วิวาทนสีลิตนิจังวุฒปัจจายโนสัพพลังธรรมวัฏ ติอายุวันโนสุขังพลัง
อวยพรให้เพิ่น
เด้อ นอนนิ่งๆความเจ็บจะได้ความไข้จะสุมี
ดังๆดังๆ
ความเจ็บจะสุได้ความไข้จะสุมีให้มีแต่ร่ำแต่รวยเด้อสมพรสา
เอาพ่อใหญ่นำ
ให้คำลุกมาค่าขึ้น
อวยพรเพิ่น ซอ
อิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสเมนสตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยัตถามณิโสติละโสยัตถา สัพพีติโยวิวัตสันสุสัพพโลโควิวัตสันตุมาเตภวะวัตตรายโย สุขีติดีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิตนิจังวุธา ปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตสันติอายุวันโนสุขังพลัง
ให้เจ้ายื่นน้ำมันฮะครับ
เกือบไม่รอด
อ่า
ให้เจ้ายื่นน้ำมันพันปีเป็นเขตมันนาใสสองเตียงอย่ามีเสาก็หมองความทุกข์ห่อนจะประจิงพ้อยไปความทุกข์กายทุกข์ใจให้ลังหนีเสียเสียงไปให้หมดเกลี้ยงทั้งมงวันโคตรโมเหลือแต่สุขเท่านั้นให้อายุหมื่นวันหมื่นปีเด้อ
หมื่นปี
<laughs>
อายุมันนะสุขาพละ
อ่า โอเคได้แล้วทั้งสอง
ส่งไปในไหนไลน์มันส่งไป